จบไปแล้วครับบทที่สาม ได้ ได้เป็นได้ มีได้มีธรรมมีอะไร ขอขอบคุณกับ พระอาจารย์ พระคุณประหลัดและ คุณประเสริฐกิติศักดิ์ที่มาให้ความรู้และมาวิจารณ์วันนี้นะขอขอบคุณท่านครับ บทต่อไปเป็น ผู้พูดคนที่สามนะครับบทบทที่สี่ครับ บทที่สี่ ผู้ที่ซึ่งมีความสามารถในการ ใช้ท่าทางประกอบการพูดเป็นผู้ พูดเพิ่มมิติให้กับการพูดของตนเองครับ ผู้วิจารณ์รายบุคคลครับคุณอภิติตอพิทักษ์ชนครับ ขอเชิญ ท่านที่สามคุณ อัคเดชอยู่แท้คุณเชิญครับ ชื่อเรื่อง รถเมล์ครับ
ท่านประธาน นมัสการพระคุณเจ้า เพื่อนสมาชิกทุกท่าน รถเมล์บางสาย รอชั่วชีวิตก็ยังไม่มา รถเมล์บางสาย รอแป๊บเดียวก็มา รถเมล์บางสายเผลอนิดเดียวก็เลยป้าย เป็นรถเมล์แบบไทยๆที่มีชื่อเสียงไกลไปทั่วโลก มีท่านใดบ้างที่ไม่เคยขึ้นรถเมล์บ้างครับ มีไหมครับ เคยขึ้นทุกคนนะครับ รถเมล์เป็นรถขนส่งมวลชนที่ให้บริการประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑล เรื่องราวที่ผมจะพูดนี้ย้อนไปก็ไกลนะประมาณ ยี่สิบห้า ปีได้ ตอนนั้นผมทำงานเป็นพนักงานภาคสนามเก็บข้อมูล กับบริษัทวิจัยแห่งหนึ่ง ผมมีหน้าที่รับผิดชอบในการเก็บข้อมูลก็อยู่ย่านฝั่งธนเป็นส่วนมากในการเก็บ มีอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนป่วย หัวหน้าก็ให้ผมไปเก็บข้อมูลที่ โรงพยาบาลลาดพร้าว ซึ่งผมก็ไม่เคยไป หัวหน้าก็แนะนำว่าต้องไปขึ้นรถเมล์สายแปดนะ ที่อนุสาวรีย์ ผมออกจากบริษัทก็ไปขึ้นรถเมล์สายแปด ขึ้นไปวันนั้นโชคดีครับ มีที่ว่างอยู่ตรงกลางรถ ตรงกลางรถเลยล้อไปนิดหนึ่ง ผมก็เออโชคดีวันนี้ แต่พอออกจากป้ายครับ คนขับรถ ปาดออกขวาเลยครับวิ่งขวาอย่างเดียวพอถึงป้าย ตกเข้าซ้าย เบรกหัวทิ่มอย่างเงี้ย อันนี้คือป้ายแรกพอออกรถหงายอย่างนี้เลยครับ ทีนี้เป็นตลอดเลยครับตั้งแต่พญาไทไปจนถึงหมอชิด พอไปถึงหมอชิด ก็มีรถเมล์สายแปดอีกคันนึงจอดอยู่คือจอดแช่นะสมัยก่อนคือเรียกว่าจอดแช่ ไอ้คันของผมนั่งไปพอไปถึงปุ๊บไม่ได้คนปั๊บก็เชนเกียร์ออกเหมือนเดิมปั๊บพุ่งไปเลยครับ ตอนนั้นไม่มีไฟแดงไฟเขียวก็ ทะลุห้าแยกลาดพร้าวไอ้คันที่จอดแช่มันก็เต่าครับ ที่คนบันทึกคือ จากป้าย ซอยสี่ลาดพร้าวไปครับ มันก็จะวิ่งตีคู่กันอย่างเงี้ยไอ้คันของผมนี่ขวาอย่างเดียวไอ้คันตามคือซ้ายอย่างเดียวครับ แล้วมันก็จะตก ซ้ายปาดซ้ายเข้าตลอดแล้วก็หัวทิ่มตลอดครับ มีอยู่ป้ายใหญ่ป้ายหนึ่งของผมเข้าไปแบบจะเข้หลงคลองอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คันนั้นก็ ดิ่งมาเลยครับผมก็นั่งตรงกลาง คันเลนซ้ายครับเบรกกระชั้นชิดน่าจะไม่ถึงสิบเมตรได้อีดมา จอดอยู่ขนาดนี้ครับโอ้ย ไกลเนี่ย พอพอคันเอ่อคนโดยสารก็แย่งกันขึ้นออกไป ของผมก็ไปมันก็ตามอีกมันแข่งกันครับเส้นลาดพร้าวสมัยก่อนเนี่ย มีอยู่สามเลน ตามไปอีกไปเข้าอีกป้ายหนึ่ง คนเยอะเหมือนกันของผมก็ จะแค่หัวคลองเหมือนเดิม ไอ้คันนั้นมันคงโมโหมาก มันก็เบรกครั้งนี้ประมาณสักห้าเมตรมันเบรก ขนาดนี้ครับมาถึงเนี่ยประมาณเกือบเหลือเมตรหนึ่งครับผมอย่างนี้เลยตกใจ คนในรถนี่ร้องกรี๊ดเลย ผมคิด เฮ้ยอันนี้มันสองครั้งแล้วมันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดครั้งที่สามมาเบรกแต่ทำไงอ่ะ ผมคิดได้ เฮ้ยเราทำไงเราต้องลงสิ พอผมคิดได้อย่างนั้นฉุกคิดได้ผมก็คือยืนขึ้นกดกริ่ง ประธานโทษครับกดมันไม่จอดเพราะมันแข่งกันอยู่ เลยสองป้ายครับไอ้ป้ายที่เราจะลงมันไม่ยอมลง มันไปปาดเข้าป้ายหนึ่ง พอลงได้ผมโอ้โหโล่งอกเลยหันไปอีกทีนึงควันดำปีแซงกันไปตลอด รอสักครู่หนึ่ง ผมก็ขึ้นรถ ไปมีคันหนึ่งผมก็ขึ้นไปสักครู่หนึ่ง รถติดผมเอ๊ะเห็นตำรวจโบก ให้เราเลี่ยงไปขวาเลาะขวาไป พอไปถึงป้ายรถเมล์ คุณพระช่วย ไอ้คันที่ผมนั่งอยู่อะอยู่อย่างนี้ครับไอ้คันตามเต็มลำแล้ว ยุบไปครึ่งคัน ผมโอ้โหรอดตายเลยฮะ พอรถผมเลาะไปก็เลยไปถึงโรงพยาบาลลาดพร้าวก็ ลงทำงานเรียบร้อยก็เดินทางกลับบ้าน ทุกท่านครับ เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ถ้าผมไม่มีสตินะครับ หรือฉุกคิดได้แล้วก็ลงจากรถนะครับ วันนี้ผมคงไม่ได้ยืนพูดตรงนี้ หรืออาจจะพิการตลอดชีวิตก็ได้ การมีสตินะครับ ช่วยให้สถานการณ์ที่หนักเป็นเบาได้ การมีสติช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตได้ การมีสติตลอดเวลาทำให้ปัญญาเกิด สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดเกิดปัญหา